ในที่สุดเสียงฝีเท้าตรงชานบ้าน ก็ก้าวอย่างแช่มช้า จนมาหยุดอยู่หน้าห้องสองผัวเมีย สุดที่นายโย่งจะทำปอดลอยได้อีก จำต้องแสดงความใจถึงให้เมียอุ่นใจด้วยการร้องถามเสียงลั่น ใครนะ ป้าเมียดหรือยายพยอม
ข้า เอง
เอาอีกแล้ว จอมทำเสียงตะกุกตะกักมาอีกแล้วจะมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ในเมื่อร่างยังอยู่ในเสื่อห่อศพที่ร้านเหล้าอาโกฝั่งตรงข้ามถนน แต่ที่แน่ๆมันมาล้านเปอร์เซ็นต์ นายโย่งจำวิธีพูดตะกุกตะกักได้แม่นยำ มีอะไร แต่ยังไงก็ต้องย้อนถามกลับไป เพื่อป้องกันไม่ให้มันบุกเข้ามาพูดถึงในห้องข้างๆมุ้ง
ข้า จะ มา